ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ความบังเอิญ
ค่ะ
แต่ทำให้เห็นผู้คน
อืม
นะครับว่าใครรับใช้ใครตรงไหนอย่างไร
ค่ะค่ะ
ด้วยการกระทำความผิดกฎหมาย
อืม
และเวลาก็ดำเนินการเก็บข้อมูลกันไว้ทั้งสิ้น
ค่ะ
ในทางความรู้สึกเนี่ยนะครับสิบเจ็ดปีที่ผมเล่าให้ฟัง ไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกของประชาชนที่มีกับคุณทักษิณได้
อืม
ใครก็ทำลายคุณทักษิณไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นคุณทักษิณเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันของคุณทักษิณจึงเป็นเวลา นะครับคำว่าอภิสิทธิ์ชนสองมาตรฐานสองต้องลากให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็น
อืม
เพราะคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมาย
อืม
อยากจะฝากไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กต่าย
ค่ะ ค่ะ
ท่านฟังผมดีๆนะ
อะ
เพราะเนี่ยนะครับ ต้องเอาตั้งหลักก่อน
ค่ะ
ปปชเนี่ยเขารับคำร้องจากกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
อะ
ให้ดำเนินคดี กับแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณทักษิณ
ค่ะ
กรณีชั้นสิบสี่
ค่ะ
ในฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมกระทั่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เขาไม่ได้ขอเวชระเบียน เพื่อที่จะนำพาไปเผยแพร่นะครับข้อมูลของผู้ที่ป่วย
อืม
หรือไม่ป่วย
ค่ะ
นะครับแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ค่ะ
เป็นคนละกรณีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการตั้งโจทย์ของปปชเวลานี้เนี่ย คือตามคำร้องคือมุ่งไปที่เจ้าหน้าที่
อา
ส่วนการยื่นของธีรยุทธสุวรรณเกษร
ค่ะ
ที่เนี่ยนะครับยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั้นมุ่งเข้าสู่ตัวคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่ปปชทำเรื่องขอไปถึงเนี่ยนะครับสามครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่ส่งให้ผบตรบัดนี้รับทราบนายกรัฐมนตรีบัดนี้รับทราบแล้ว นะครับว่าได้มีการยื่นไปขอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องนี้นะครับ ความลับของผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับที่จะต้องปกปิดดูแลมันคนละเรื่องกันเขาจะเอาดำเนินคดีกับหมอ
อืม อืม
ดำเนินคดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็ไปตรวจสอบเวชทะเบียน ว่าได้มีการทำหน้าที่เนี่ยนะครับซึ่งความจริงไม่ได้มีความลับอะไรเลยนะ
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเวชระเบียนเนี่ยส่งให้ปปชปปชเขาไม่ได้เอาไปเผยแพร่
อืม
นะครับในที่สาธารณะให้เกิดความเสียหาย
มันอยู่ในกระบวนการพิจารณาถูกไหมคะ
ถูกถูกต้องเพราะเขาจะดำเนินคดี
อา ค่ะ
ในฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
อา
มันคนละเรื่อง
อา
นะครับกับสำนวนที่ธีรยุทธสุวรรณเกษรยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับดูแลโรงพยาบาลตำรวจ เห็นไหมมีความต่อเนื่องกันแล้ว
ค่ะ
มันจึงไม่ได้เป็นเรื่องคณะกรรมการนะครับเพราะหลังจากนี้ได้โดนคดีกันระนาวนะ
อืม
เอากันว่า
น่าจะ
ถ้าทุกอย่างเวชระเบียนได้มีการบันทึกเนี่ยนะครับในการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณทักษิณ
ค่ะ
ถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ย มันเรื่องอะไร นะครับที่จะต้องปกปิดเขาจะเอาลากตัวเองเข้าคุกอะ ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ คุณจะรักษาชีวิตคุณทักษิณนะ นะครับกลัวเขาประวัติการรักษามันรั่วไหล ด้วยการยอมไปติดคุกเอง
อืม
หรือว่าคุณไม่มีเวชระเบียนมาตั้งแต่ต้น ไม่ได้มีการบันทึกรักษากันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ไอ้นั่นต่างหากคือข้อสงสัย
ถ้าสมมุตินะคะคุณจตุพร ถ้าสมมุติปปชขอสามรอบแล้วยังไม่ให้ต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อ
ก็ให้ปปชไปผูกคอตายถ้าไม่มีปัญญาทำอะไร เพราะฉะนั้นเขามีกระบวนการของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเจตนาปกปิดเขาก็ต้องดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับและใช้อำนาจศาลต่อในหลังจากเขาฟ้องคือในส่วนของนะครับทั้งทั้งโรงพยาบาลและกรมราชทัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะส่งไปยังศาลอาญาทุจริต
อ่า
นะครับซึ่งจะแตกต่างไปจากกรณีของคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับ คือของคุณทักษิณเนี่ยอยู่ศาลรัฐธรรมนูญนะ
ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องทางการเมืองถัดจากนั้นไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยจะถูกส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาภายในคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อื
นะครับเพราะฉะนั้นคนละศาลกัน
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจเนี่ยนะครับที่เหมือนกัน กับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังผมดีๆนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ขอเนี่ยครับเพื่อความรู้ แต่เขากำลังจะดำเนินคดี นะครับกับผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อ่า
นะครับของบิดาของนายกรัฐมนตรี
อ่า
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีสองสถานะ
ค่ะ
สถานะหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเป็นนายก อยู่ในบัญชีหนึ่งในสิบของผู้มีสิทธิ์เข้าเยี่ยม
อืม
ที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลเอกเสรีพิสุทธิ์นอกบัญชีไปเยี่ยมไม่พบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ไม่มี
และก็มายืนยันชัดเจนว่าไม่มีอาการป่วย
ค่ะ
ขั้นวิกฤต
ค่ะ
เดินปลอนะครับคุยได้ทุกเรื่องราวตามความที่อธิบายตามลำดับ
ค่ะ
และรวมกระทั่งสุรเชษฐ์หักพาน
อ่า
บิ๊กโจ๊กนี่ก็อีกคนหนึ่ง
อ่า
นะครับนี่พยานอีกหนึ่งปากที่พลเอกเสรีบอกไปคาดคั้น
อืม
แล้วก็บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าได้ไปพบหนึ่งครั้ง
อ่า
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
และพร้อมจะให้การไปเป็นพยาน
ค่ะ
ที่ปปชเฉกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับสิบรายชื่อมันจะมีปัญหาอะไร คือถ้ามีการเนี่ยนะครับพิสูจน์แต่ละกระบวนการ คือเรื่องถัดจากนี้ไปเนี่ย ให้ดูปรากฏการณ์วันพุธ นี้พุธที่หก
ก็คือวันอีกสองวัน
ถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าทางอัยการสูงสุด นะครับน่าจะยื่นเอกสารเข้ามายังศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพราะเหลือระยะเวลาสองวัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญประทับรับ นะครับรับฟ้อง
ค่ะ
แน่นอนที่สุดก็จะต้องสั่งให้ผู้ร้องผู้ถูกร้อง ทำคำชี้แจง
อืม
แต่ขณะเดียวกันนั้น ในคำร้องทั้งหกประเด็นนั้นมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่สอบสวนอยู่ล่วงหน้า
ค่ะ
คือคณะกรรมการปปช
ค่ะ
คือกกตเรื่องการครอบงำ
อ่า
ปปชเรื่องชั้นสิบสี่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเรื่องกรณีเรื่องชั้นสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
หัวข้อหลักของคำร้องในหัวข้อที่หนึ่งนะครับคือการทำลายพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องเรียกนะครับการสอบสวนกันมาตั้งแต่ปปช
อืม
นะครับ กกตเรื่องการครอบงำ
ค่ะ
กรรมการสิทธิ์นะครับเรื่องกรณีคุณทักษิณ แพทยสภา
ค่ะ
นะครับส่วนเนี่ยนะครับโรงพยาบาลตำรวจ และ ของกรมราชทัณฑ์ปปชเองก็ต้องดำเนินคดีถัดจากนี้ไป
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าเขาจะต้องดำเนินคดีฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบการเรียกข้อมูลเอกสารมานั้นเพื่อให้คุณมีสิทธิ์สู้คดีได้ไง
อ่า
ว่าเขาจะชี้ว่าคดีมีมูลไหม
ค่ะ
นะครับความจริงก็เป็นประโยชน์ กับแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจเอง
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องความลับของผู้ป่วยไอ้พวกนี้จะยอมตายเพื่อคุณทักษิณอ่ะ
คือเอ่อจริงๆ ถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลตำรวจไม่ให้เวชระเบียนจริงๆเนี่ยปปชมีช่องทางทางกฎหมายที่จะเอาผิดกับโรงพยาบาลตำรวจได้ใช่ไหมคะ
ก็ ก็อยู่แล้วแสดงว่ามันไม่มีไง
อ๋อ
เขาก็มีสิทธิ์สงสัยว่าคุณปฏิเขากำลังจะดำเนินคดีข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม
ไอ้นะครับเวชระเบียน คือข้อต่อสู้คดีเรื่องเดียว
ค่ะ
นะครับที่โรงพยาบาลตำรวจพึงจะเอาไปต่อสู้ได้
อ่า
นะครับปปชเขาก็เรียกมาดู และไม่ให้เขาเนี่ย เขาก็สงสัยอยู่แล้วตามคำร้องของกรรมการสิทธิ์เรื่องอาการเนี่ยนะครับป่วยวิกฤตจริงไหม
อืม
กรรมการสิทธิ์ก็บอกไม่น่าจะถึงขั้นวิกฤตหลังจากออกจากโรงพยาบาลหนึ่งสองสามสี่
อืม
นะครับเอาแพทย์มาตรวจสอบต้องไม่ลืมว่ากรรมการสิทธิ์ก็อยู่ฐานะของการเป็นองค์กรอิสระเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้ที่ผมพูดค้างเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยฐานะหนึ่งคืออยู่หนึ่งในสิบ
อ่า ก็คือรายชื่อผู้เข้าเยี่ยม
เข้าเยี่ยม
ค่ะ
ทีนี้นะครับถ้าแพทยสภาบอกว่า แพทย์เนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลราชทัณฑ์ผิดจรรยาบรรณแพทย์
ค่ะ
นะครับสืบสวนมีลักษณะการช่วยเหลือไม่ใช่เป็นการป่วยจริง
อ่า
สิบคนนี้ก็ร่วมในการปกปิดนะ
อืม โดนไปด้วย
ก็โดนไปด้วยนะครับเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ย ได้รับเนี่ยนะครับพระบรมราชโองการลดโทษ
ค่ะ
นะครับมันลามไปกี่เรื่อง
อืม
ก็ก็พยานอย่างพลเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกไม่ได้ป่วย
อ่า
เห็นไหมเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็ต้องไป
ค่ะ อ่า
สองคนที่ไปกับคุณเสรีพิสุทธิ์เข้าใจว่าคงไปให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละเรื่องมันเรียง
อืม
ตัวคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับซึ่งว่าจะมาตอบในวันพรุ่งนี้จะตอบว่าอย่างไง ยังจะยืนยันว่าเป็นเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจไหม
อืม
เพราะเนี่ยนะครับหลายคนในโรงพยาบาลตำรวจคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
ว่าอยากจะลาออก
อ๋อ
เพราะนี่นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยวัดคุณทักษิณพ้นจากโรงพยาบาลตำรวจไปแล้ว
ค่ะ แต่
และปปชกำลังจะดำเนินคดี
ค่ะ
ตามคำร้องของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
อืม
นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ข้าราชการโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ว่าหมอเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ย มันมีประเด็นนี้เท่านั้นนะที่จะสู้คดี ของกรมราชทัณฑ์ภาพ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันวันละสิบสองภาพเนี่ย นะครับถ่ายทุกสองชั่วโมงเนี่ย ไอ้นั่นก็คือข้อหลักฐาน แต่หลักฐานที่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้คดีเนี่ย ไม่ส่ง และมันไม่ใช่เรื่องเป็นความลับมันไม่ใช่เรื่องคณะกรรมการและดำเนินคดีเนี่ยครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าคุณไม่ได้ทำไง
อ่า เขากล่าวหาว่าไม่ได้ไม่ได้รักษาไม่ได้ป่วยจริง
ไม่ได้ป่วยจริง อาการไม่ได้วิกฤตจริง
อ่า แต่ถ้าถ้าสมมุติรักษาแล้วป่วยจริงก็ส่งไปดูเวชระเบียนและบันทึกไว้
ก็ไม่ก็ก็บันทึก หมอในรักษาเขาบันทึก
ค่ะ
เขาจึงเรียกว่าเวชระเบียน
แล้วจะมีลายเซ็นแพทย์
อ่า
อ่า
แล้วตอนนี้นะครับใครจะการ เพราะเนี่ยนะครับการสอบในทางลับเขาเรียกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันมาหมดอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านเกษียณดีๆเถอะครับเชื่อผมเถอะนะครับเรื่องนี้อย่าลาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่ายศไหนล่ะติดคุกกันได้ทั้งนั้นอ่ะ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยค่ะคุณจตุพรบ้านเราเนี่ยอะไรแปลกๆก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เคยเกิด อย่างกรณีเรื่องของลุงป้อมแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนศาลสั่งให้ปปชเอาข้อมูลให้คุณวีระแท้ๆปปชยังไม่ให้เลย เพราะฉะนั้นปปชไปขอหน่วยงานอื่นเนี่ยถ้า
แล้วเขาก็เขาก็ฟ้องไปดิ
อืม
นะครับเขาก็ฟ้องไปดิ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นคนละกรณีนั่นไอ้นั่นเขาก็เขาก็ฟ้องตามศาลกระบวนการเขาก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเขาในฐานะผู้ดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับเหมือนตำรวจเนี่ยนะครับอัยการศาลออกหมายเนี่ย
อืม
นะครับและไม่ส่งเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นไม่ส่งก็ขัด ก็ขัดคำสั่งก็ชี้เจตนาแสดงว่าคุณไม่มีพยานหลักฐาน
ค่ะ อ่า
มันไม่ใช่เรื่องความลับของผู้ป่วย
อืมอ่ะทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่ง มีการทำเรื่องขอส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจล่วงหน้าก่อนจะเดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยล่วงหน้าไว้สองวันก็เลยมีประเด็นคำถามว่าแล้วคนที่ทำเอกสารเหล่านี้คุณรู้ได้ไงเขาจะป่วยถึงขั้นอยู่ที่เรือนจำไม่ได้แล้วต้องไปโรงพยาบาลตำรวจ
คือคือในในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับผมไม่เข้ารายละเอียดแต่ว่าเอากันว่า นะครับเอากันว่าหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ย นะครับจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาจบในเรื่องของคดีที่เป็นรายละเอียด
อืม
เหตุที่ต้องจบที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนก็คือหมายความว่า
เพราะ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร
อืม
และข้อเท็จจริงองค์กรเนี่ยนะครับไม่ว่าปปชกกตกรรมการสิทธิ์แพทยสภาและถ้าโรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
ค่ะ
มันจะลามถึงนายกรัฐมนตรีนะผมจะบอกให้
อืม
นะครับและอยู่ในสองสถานะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่นะครับเข้าใจอย่างว่าทำไมคุณวิ่งได้เป็นนายกอะ
อืม
นะครับไอ้นี่คือคำตอบแล้วไง
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนี้ นะครับก่อนหน้านี้ที่เราพยายามอธิบายเนี่ย นะครับว่าเขาจะเอาจบในคราวเดียวกันเนี่ย นะครับกว่าทั้งตระกูลมีความเข้าใจกันแล้วหรือยัง
อื
เพราะเนี่ยครับทั้งขึ้นทั้งล่อง
ม ค่ะ
นะครับคุณอุ๊งอิ๊งฐานะลูกจะทำยังไงพ่อ
อ่า
นะครับในฐานะเนี่ยครับหนึ่งในสิบผู้เข้าเยี่ยมถ้าพิสูจน์มาแล้วไม่ได้ป่วยจริงเอาคุณเข้า ทั้งจริยธรรมนะครับทั้งขัดพระบรมราชโองการทั้งผิดกฎหมายร่วมกันปกปิดโอ้สารพัด
หนักทั้งนั้น
ถ้าเอาเอาถ้ามันเรื่องมาสองเนี่ยไม่ยอมส่งเอกสาร
ค่ะ
นะครับถ้าปปชก็ขยับเนี่ยนะครับมาที่สตช มาที่ตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับ เห็นไหมว่าความรับผิดชอบรู้ทั้งรู้
อืม
ไม่ได้แสดงคำสั่งใดๆ
อืม
เรื่องมันก็จะเรียงกันตามลำดับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่คือผมเข้าใจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
ก็พยายามหามาทุรสวาจาแต่ว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่คำตอบ
อ่า เอาดูดูจะอุดอึดอัดในการที่จะต้องตอบประเด็นนี้แล้วก็บอกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวผมอย่ามาถามผมไม่เกี่ยวผบตร
อ่า คือบิ๊กตายอย่าหาเรื่องตายเรื่องนี้ผมจะบอกให้
อ่า
นะครับตาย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 นะผมจะบอกให้ <laughs> คือหมายความว่า เรื่องนี้ครับ คือต้องเข้าใจขั้นตอนปปช
ค่ะ
เขาเนี่ยนะครับต้องการนะครับดำเนินคดีตามคำร้องกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
ส่วนกรณีธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย นะครับเขามุ่งไปที่คุณทักษิณ
อืมศาลรัฐธรรมนูญ
นะครับพยานมันจึงไหลมันจะไหลรวมกัน
ค่ะ
แล้วเขาระบุประจักษ์พยาน
ค่ะ
นะครับในส่วนของชั้นสิบสี่ด้วยแต่ละเรื่องไม่ใช่ง่าย
ค่ะ อ่า
นะครับมันเหมือนหมากบังคับหมด
อืม
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดอย่างไรก็ตาม ไม่ส่งก็ตาย ส่งก็ตาย นี่ผมจะบอกให้ และเนี่ยนะครับอย่างถ้าถ้ามาสู้เรื่องเป็นความลับผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณก็จะโดนนะคุณถือว่าเป็นผู้เสียสละยอมตายแทน
อ่า
แต่ว่าท้ายที่สุดเชื่อผมดิเดี๋ยวมีการคายกันมาหมดอะ
คือจากเดิมแทนที่จะเฉพาะเอ่อผอแพทย์หรืออะไรที่ต้องรับผิดชอบกลายเป็นว่าคณะกรรมการโรงพยาบาลตำรวจก็จะโดนด้วยจากกรณีที่พิจารณาไม่ให้ข้อมูล
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับในแวดวงนี้เขาก็รู้
ค่ะ ค่ะ
มันมีคนได้ประโยชน์กับคนที่ไม่ได้อะไรเลยนั่งรอความชิบหายอย่างเดียวที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เสียงอื้ออึงกันหมดอะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม บ้านเมืองเนี่ยนะครับมันยอมให้กล้องทั้งโรงพยาบาลตำรวจมันเสียกันก่อนล่วงหน้า มันไม่ง่ายขนาดนั้น
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เรียงกันมานั้นที่บ้านเมืองต้องแลกกับความสูญเสียกันไปหลายๆอย่างนั้น
อืม
ผมว่าบัดนี้เนี่ย หลายอย่างกำลังจะกลับเข้าสู่ สิ่งที่ควรจะเป็น
อืม
นะครับและขณะเดียวกันนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
มันไม่ใช่ความสูญเปล่า
ค่ะ
แต่เป็นระยะเวลาของการทำลายศรัทธาของตัวเอง
ค่ะ
ที่ประชาชนเคยมอบให้
อ่า
นะครับการข้ามขั้วการระบาดสัตว์ก็ทำลายตัวเองกันทั้งนั้น
อืม
จนกระทั่งเรื่องมาถึงบัดเนี้ย
ค่ะ
นะครับถ้ามันเขียวโร่กันจริงเนี่ยทั้งหมดกันเนี่ยมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ เห็นไหมวันนี้นะครับทุกอย่างนะครับกำลังจะย้อนหมุนกลับ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปปชเนี่ยเขาก็ต้องส่งเสียงดังเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าห่วงระยะเวลาเนี่ยที่ทางศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ อัยการสูงสุดทำคำชี้แจงที่ผมว่าตอนต้น
ค่ะ
มันจะครบวันที่ครบสิบห้าวันวันวันพุธที่หกนี้
อา
นะครับเวลาเขาขยับพอดีเป๊ะ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าวันที่ยี่สิบสามวันพุธตรงกับวันปิยมหาราชขยับมาเป็นวันที่ยี่สิบสอง
อืม
มาชนวันที่หก
อืมไม่
สิบห้าวัน
ขยาย ไม่ขยายอะไรแล้วใช่ไหมคะ?
ก็เขาไม่มีการขอขยายอะไรแล้ว
อา
นะครับปกติไม่ขอก็ได้
ค่ะ
นะครับและเขาไม่ขอขยายไม่ไม่มีความสงสัยบ้าง
อื
นะครับว่า
ม
ว่าสถานการณ์มันสู่ยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับ คลุกคลักกันไปหมดตามแต่ละองค์กรต่างๆนะครับวุ่นวายชุลมุนนะครับรู้ชะตาเหมือนกัน
อา
ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เพราะว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ย นะครับมันชัดยิ่งกว่าชัด
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า ผมอย่างที่ผมบอกว่า เมื่อทุกอย่างมันผิดหลักกันมาตั้งแต่ต้นและเนี่ยนะครับเขาปล่อยให้เดินกันนะ
อืม
ครบร้อยแปดสิบเอ็ดวันครบดูเหมือนว่าไม่มีอะไร
อืม
ชะล่าใจจนกระทั่งนะครับเวชระเบียนเนี่ย
อา
ซึ่งความจริงเป็นเรื่องพื้นฐานมาก
ค่ะ
นะครับและความจริงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเดียวสู้แล้วจบเลย นะครับว่าป่วยจริง
ค่ะ
ภาพถ่าย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ภาพ ยืนยันป่วยจริง
อืม
จบ
อืม
แต่ว่าเห็นนะของง่ายๆดันตายสนิท
อืม
เพราะนี่นะครับผมก็เชื่อว่านี่ครับระดับแพทย์โรงพยาบาลเนี่ยนะครับเหือตกกันทั้งนั้น นะครับไม่ใช่ว่า ปกปิดข้อมให้เป็นความลับคนป่วยอะไรไม่มีหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าอะไรวะแต่ละคนวิตกในชะตากรรมตัวเองกันทั้งนั้น
แต่ว่าข้ออ้างนี้ก็ถูกใช้มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นใครที่จะขอไปเยี่ยมดูอาการป่วยของคุณทักษิณ โรงพยาบาลตำรวจก็จะอ้างเรื่องของเนี่ยค่ะสิทธิผู้ป่วย
ก็นี่ไง ก็คนปกติเนี่ยนะครับญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งเนี่ยมันก็ผิดปกติแล้ว
อา อา ค่ะ
นะครับถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่าหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือว่า วันนี้ไงไอ้ที่ข้อกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ย เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับแพทย์จะถูกดำเนินคดีเองเนี่ย
อืม
นะครับเขาจึงให้ส่งเอกสารชิ้นนี้ นะครับพูดง่ายๆว่าเพื่อให้คุณได้ต่อสู้คดี
อืม
นะครับแล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องกรรมการละ
ค่ะ
นะครับกรรมการในวันนี้นะครับที่ผบตรโยนให้เขาจะนอนไม่หลับ
ค่ะ <chuckles>
นะครับเพราะว่าเขาจะเดือดร้อนไง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับมันไม่สมเหตุสมผลอะไร
อืม
นะครับแล้วมันไม่ได้เป็นว่าเป็นความลับของผู้ป่วยเขาจะได้มาเผยแพร่ทำไม
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเรื่องว่าคุณได้ปฏิบัติหน้าที่จริงไหม
อืม
นะครับลองไป สืบสาวเราเรื่องนี้นะครับพวกโรงพยาบาลตำรวจอื้ออึงกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องยะเรื่องราวมันเดินมาเนี่ยวันนี้มันกำลังจะหมุนย้อนไป นะครับและผมก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเอาเถอะนะนะครับใจแข็งๆกันเอาไว้เพราะว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ยนะครับข้อมูลจากแต่ละหน่วยงานจะต้องถูกส่งไปนั้น
ค่ะ อืม
เรื่องก็จะเดินอย่างรวดเร็วและ
คุณจรุ ค่ะ
และ นะครับถ้าศาลสั่งว่าเป็นการทำลายพระเกียรติจริง นะครับเข้าข่ายครอบงำจริงเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและสั่งให้หยุดการกระทำจริงเนี่ย
ค่ะ
ตามคำร้องเนี่ย
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ได้รับการประกันจะถูกถอนประกันด้วยวะ เห็นไหมเข้าไปกระทำความผิดซ้ำสองคดีหนึ่งปีที่เหลืออยู่นั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับปปชก็ต้องส่งเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อสั่งการบังคับคดี
อืม
แต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกแล้วมันลามไหมสิบคนนี้ครับมีชื่อเข้าเยี่ยมก็ลาม
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ไอ้พลเอกเสรีพิสุทธิ์
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองสองอีกสองคนที่พาไปด้วยก็ยืนยันเหมือนกันหมดว่าไม่ป่วย
อืม
นะครับนี่บิ๊กโจ๊กคิกปาก นะครับสุรเชษฐ์หักพาน นะครับเพราะว่า ก็ให้การกันแบบนี้ถ้าไม่ให้การความจริงเดี๋ยวผลสอบมาเนี่ยนะครับชิบหายอยู่แล้วจะหนักกว่าเดิมอีกเห็นไหม
อืม
แต่ละคนในแต่ละสถานการณ์เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีทางเลือกอะไรกันทั้งนั้นนะ
ค่ะ ในกรณีช่วยไม่ให้คุณทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยคุณจตุพรมองว่า เอ่อ กี่หน่วยงานกี่องค์กรกี่คนที่จะต้องรับผิดชอบกับการกระทำนี้บ้างคะ
ที่มันปล่อยให้เดินกันถึงทุกวันนี้
ค่ะ
คือต้องเข้าใจว่า ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ความบังเอิญ
ค่ะ
แต่ทำให้เห็นผู้คน
อืม
นะครับว่าใครรับใช้ใครตรงไหนอย่างไร
ค่ะค่ะ
ด้วยการกระทำความผิดกฎหมาย
อืม
และเวลาก็ดำเนินการเก็บข้อมูลกันไว้ทั้งสิ้น
ค่ะ
ในทางความรู้สึกเนี่ยนะครับสิบเจ็ดปีที่ผมเล่าให้ฟัง ไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกของประชาชนที่มีกับคุณทักษิณได้
อืม
ใครก็ทำลายคุณทักษิณไม่ได้
ค่ะ
ยกเป็นคุณทักษิณเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันของคุณทักษิณจึงเป็นเวลา นะครับคำว่าอภิสิทธิชนสองมาตรฐานสองต้องลากให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็น
อืม
เพราะคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมาย
อืม
นะครับนู่นก็พ่อไปทำเดี๋ยวก็เป็นปิตุฆาตเห็นไหม
ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวเป็นความอึดอัดใจกันทั้งหมด
ค่ะ
มันเดินเข้ามาจุดที่มันไม่ง่ายเลย
อืม
นะครับและเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมว่าผบตรเนี่ยพูดถูกแล้วว่าอย่ามาถามผม
ค่ะ
นะครับและไม่สมควรที่จะพูดถ้าพูดแบบนี้เนี่ยนะครับเท่ากับตัวเองรับรู้มันคนละเรื่องคนละประเด็น
อืม
คุณต้องดูคำร้องเนี่ยนะครับจากกรรมการสิทธิ์และจะมีความเข้าใจว่านะครับเขาร้องเรื่องอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องแต่ละเรื่องจะเดินอย่างรวดเร็วเพราะมีการทำข้อมูลมีการสอบสวนเบื้องต้นครบถ้วนอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็จะผูกพันทุกองค์กร
อ่า
หลังจากนั้นคดีก็จะไป
คือ หก พฤศจิกายน คือวันพุธแค่ประทับรับฟ้องเนี่ย คุณจตุพรเชื่อว่าทุกหน่วยงานที่กำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยจะขยับ แล้วก็จะเห็นความคืบหน้าใช่ไหมคะ
เขาขยับมานานอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งขยับเขาขยับมาก่อนอยู่แล้ว
อ่า
นะครับก็ทำกันมาตั้งนานนั่นนี่
อย่าง อย่างโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอาจจะมีการให้เวชระเบียนก็ได้ซึ่งมีหรือไม่มีไม่ทราบอะนะคะ
คืออย่างนี้
อ่า
นะครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบต่อกับทางปปช
ค่ะ
นะครับเพราะปปชเป็นศาลตั้งต้นกับเขา
ค่ะ
นะครับและศาลรัฐธรรมนูญก็เรียกจากปปช
อืม
ถ้าไม่มีก็ก็ชัดอยู่แล้วเจตนาจงใจปกปิด
อืม
นะครับอ้างเรื่องความลับของผู้ป่วยมันไม่มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าไม่ใช่เอาความลับของผู้ป่วยมาเผยแพร่แต่จะดำเนินคดีกับคุณ
ค่ะ อืม
นะครับว่า ปกปิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อจะหลบเลี่ยงเนี่ยนะครับไม่ให้
ช่วยเหลือหรือไม่
ผู้ที่ต้องคำพิพากษาจะต้องติดคุก
ค่ะ
นะครับในเวลาเหลืออยู่ตามพระบรมราชโองการหรือไม่
อืม
นะครับมันเป็นคนละประเด็นกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าผบตรก็ต้องแยกในส่วนนี้
ค่ะ
คือความจริงเนี่ยนะครับทั้งสองส่วนเนี่ย ความมันจะไหลบรรจบกัน
ค่ะ
ธีรยุทธ์เนี่ยนะครับลองดูเลยเขาพุ่งเป้าถึงที่ตัวคุณทักษิณ
อ่า
กรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์
เจ้าหน้าที่ อืม
นะครับและโรงพยาบาล ผมเข้าใจเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ผมก็เห็นใจเขานะ
ค่ะ
ผมนี่คนติดคุกเข้าคุกมาเนี่ยผมก็รู้ว่าสภาพเขาเป็นยังไงนะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับยิ่งปกปิดกันเอาไว้ นะครับมันเป็นเครื่องอธิบายไง มันยิ่งกว่าคำสารภาพซะอีก
อืม
นะครับถ้าคุณมีคุณไม่ให้เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันเป็นไปได้ว่าแพทย์คนไหนเนี่ย ของโรงพยาบาลตำรวจแม้กระทั่งกรรมการนั่นนะ นะครับที่จะต้องแลกตัวเองกับติดคุกเพื่อจะปิดความลับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคุณทักษิณซึ่งนะครับได้รับการพักโทษแล้วก็พ้นโทษไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวเองมายอมติดคุกแทนมันจะมีคนดีที่โรงพยาบาลตำรวจขนาดนั้นไหม ฮะ มีไหมผมที่ผมรู้คืออยากจะลาออกหลายคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงมันคนละเรื่องไง
อืม
นะครับกรมราชทัณฑ์เหมือนกัน นะครับคุณทักษิณก็พ้นจากเรือนจำมาแล้ว
ค่ะ
จะขอเก็บภาพ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ภาพเอาไว้ดูเองเป็นความลับ
ค่ะ
ก็นักโทษนอนเตียงโรงพยาบาลมันจะมีความลับอะไร นะครับแล้วก็ไม่ได้เอามาเผยแพร่อะไรนี่
ค่ะ
เห็นไหมแล้วยอมติดคุกเองมีคนเสียสละไม่ต้องการให้ภาพนี้ปปชเอง ขอติดคุกเอง นะครับ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจไม่ต้องการส่งเวชระเบียน
ค่ะ
นะครับประวัติรักษาคุณทักษิณยอมติดคุกเอง
อืม
ทั้งที่คุณทักษิณออกมาลันลาปราศัยตีกอล์ฟกินไวน์
ค่ะ
ปาฐกถาไทยแลนด์วิชั่น ไปไม่รู้สักเท่าไหร่แล้ว มันมีคนเสียสละสองหน่วยเนี่ยไอ้พวกนี้พันท้ายนรสิงห์กับชาติมาเกิดได้ไง มันมีที่ไหนอ่ะ
เอาทีนี้ในประเด็นที่คุณจตุพรไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ขออนุญาตย้อนเนี่ยนะคะในเรื่องว่าเอ๊ะมีการทำคำร้องเพื่อที่จะทำเรื่องเพื่อที่จะส่งตัวไปรักษาตัวต่อโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยล่วงหน้าก่อนสองวันเขาก็ได้มีการขยายขอบไปว่าเอามันไม่ได้อยู่เฉพาะในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตอนนั้นคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นายกที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่แค่คุณอุ๊งอิ๊งแน่นอนแต่คุณเศรษฐาเองก็ไม่รอด
คืออย่างไรก็ตามเถอะ นะครับในแต่ละเรื่องแต่ละราวที่ผมยังไม่เข้าตัวละครบุคคลเนี่ย
อ่า
นะครับเพื่อให้การสอบสวนเขาเดินกันไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ นะครับ คือข้อเท็จจริง
อืม
ที่ทางปปชเนี่ยนะครับซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่รวบรวม นะครับคำร้องจากกรรมการสิทธิ์และก็ไปตามพยานหลักฐาน จากบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์และคณะสองคน และก็จะสุรเชษฐ์หักพาลอีกและก็นะครับสอบสวนในทางลับกับเจ้าหน้าที่ และรวมกระทั่งทั้งกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ หรือนะครับความเกี่ยวข้องอื่นใดกับระดับบริหารที่สูงถัดเข้าไป ไปถึงใครก็ว่ากันตรงนั้น
อืม
นะครับเราจะไม่ได้นำหน้านะครับถึงขนาดว่าจะว่ายังไงแต่ว่า
ค่ะ
ทุกเรื่องมันผิดปกติอยู่แล้ว
อ่า
นะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับ มีคนไข้วิกลจริตเท่านั้นที่รักษาระยะเวลาที่เนิ่นนาน เพียงแต่ว่าทุกเรื่องราวนั้นเนี่ย คนไทยเองเนี่ยนะครับที่ผมก็บอกว่า คนที่ยอมให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดค่อยเกิดขึ้นเขาก็คิดดีแหละ
ค่ะ
นะครับเพื่อหนึ่งจะได้รู้ว่าดูใครบ้าง สองก็คือว่าก็ได้ทำลายศรัทธาจริง
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่เนี่ยนะครับวันที่ทุกอย่างเนี่ยนะครับความจริงได้ปรากฏ ความศรัทธาก็ไม่เหลือ
อืม
ลูกต้องจัดการพ่อนะ
อืม
เห็นไหมลูกต้องจัดการพ่อพ่อถ้าพ่อหลบหนีลูกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
เห็นไหมก็รุกมาที่ลูกเอง
ค่ะ
อาเวชระเบียนลูกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นที่รู้ความปรากฏ ความเป็นลูกนู่นก็พ่อนั่นก็กฎหมายนี่ก็ตำแหน่งนายก
อืม อืม
นี่ก็ตำแหน่งลูก
อ่า
นู่นเป็นพ่อ
อ่า
โอ้แต่ละเรื่องนั้นมันโศกนาฏกรรมอ่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งหนักสุด
ก็ก็อย่างที่ผมบอกว่าถึงที่สุดนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับคำว่าต้องการกวาดทั้งตระกูลเนี่ย นี่ไง อะไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมือง มันจะมีภาพเชิงซ้อนอยู่เสมอ
ค่ะ
บรรดาติ่งนางแบกนายแบกนางโง่ทั้งหลายก็ดูกันไปไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม
นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับที่ประเทศต้องยอมสูญเสียกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
สูญเสียเรื่องความเสมอภาค นะครับเรื่องสองมาตรฐานคำว่าอภิสิทธิชน นะครับมันก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับประเทศแต่ว่าก็ได้ตัดปัญหาไปบางเรื่อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครต่างๆผมเองผมก็เตือนกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม
ว่าให้ไปดูข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ติดคุกคนละสี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีบางคนอายุยังน้อยๆอยู่เลยนะครับเสียโอกาสในชีวิตกันหมด
ค่ะ
นะครับไปดูข้าราชการกรมสรรพากร นะครับ แม้กระทั่งอายุเนี่ยครับแปดสิบอย่างอดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์ผมไปเจอในเรือนจำ คือในแต่ละสภาพเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ที่มันผิดหลักเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้เนี่ยนะครับก็สำแดงเป็นเส้นทางเดิมนะครับเป็นเส้นทางที่เวลาเนี่ยนะครับเห็นอำนาจนึกว่าทำได้นึกว่าอำนาจจะปูนบำเหน็จได้นี่เป็นธรรมชาติ
อ่า อืม อืม
นะครับและสุดท้ายเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า แล้วก็ดูคนที่มันมีอำนาจเองครับมันเคยเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะครับรักษาอำนาจตัวเองไว้ได้หรือเปล่า แล้ววันนี้เนี่ยนะครับกำลังจะเดินเข้าไปสู่สิ่งนั้น
ค่ะ
วันนี้ก็ควักไฟนะครับในแต่ละส่วนแต่ผมก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าศาลรัฐธรรมนูญทันวันที่หกไม่วันที่หกก็วันที่สิบสาม
ค่ะ
ผมก็คาดการพยากรณ์ว่านะครับจะรับด้วยเสียงเก้าต่อศูนย์หรือแปดต่อหนึ่ง
โอ้โห
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามข้อข้อที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับยิ่งไม่มีการส่งเวชระเบียน
อืม
นะครับยิ่งเนี่ยครับทาง ทางกรมราชทัณฑ์ไม่ส่งภาพแต่ว่าคำไปเบิกคำไปให้ข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของพลเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยนะครับมัดยิ่งกว่ามัดเลย
อืม ซึ่ง ซึ่งดีที่สุดในกรณีการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาก็คือการเอาพยานหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์มา มาแก้ไขว่า เอ้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ท้ายที่สุดว่าสิ่งที่ถูกให้โอกาสเนี่ย มันไม่ได้ถูกนำส่งไปยังหน่วยงานที่เขากำลังตรวจสอบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็ต้องไปมองที่ศาลรัฐธรรมนูญ ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญสตาร์ทเมื่อไหร่เนี่ย วันนั้นแหละทุกอย่างมันจะกระจ่างถูกไหมฮะ
ก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันออกเสร็จอยู่แล้ว
อืม
คือหมายความว่า ก็แบบเขาทำรอบวงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่านะครับขณะที่รอนะครับรอขึ้นหลังคานู่นก็ทำฐานรากไอ้นี่ก็โครงสร้างนู่นนี่นั่น
อืม
ปปชทำหน้าที่นี้นะครับกรรมการสิทธิ์ทำหน้าที่นี้นะครับกกตทำหน้าที่นี้ แพทยสภาก็ทำหน้าที่นี้ นะครับแต่ว่าแต่ละจุดนั้นนะครับมีโรคแทรกทั้งนั้นนะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของชาติบ้านเมือง
ค่ะ อืม
นะครับ ไอ้คนที่แทรกมันเล็กกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเถอะ นะครับไม่มีทางเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าได้
ค่ะ
นะครับทุกอย่างมันกำกำหนดไม่กี่วันเราก็เห็นข้อเท็จจริง
อืม